สวัสดี สวัสดีพี่น้องป้องปาย สวัสดีกับเอฟซีสุผู้สุคนเด้อจ้ะ มื้อนี้ก็มาเตรียมเฮ็ดไม้กวาดกันอีกแล้ว โอ้ย ยังคือฝนอีตกมา คือย้อยปุเปะปุเปะแล้วแท้ เฮ็ดไม้กวาดกันอีกแล้วจ้ะเนาะ อุ้ย โอ้ย ฝนอีตก อีเป็นหวัด โอ้ มาแล้วฝน ฝนตกมาแล้ว มืดปานนั้นเมื่อคืนแม่เนาะ ฝนก็ได้ มาอีเฮ็ดไม้กวาดให้พี่น้องเบิ่งอีกใหม่แด่วันนี้ ฝนมาอีกแล้ว มาจ้า เฮ็ดไม้กวาดนำกันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ฟ้าฮ้อง มาอีไลฟ์สดอีใหม่กับฝนอีตก มื้อนี้คืออีบ่ได้เฮ็ดหลายอันเนาะ เฮ็ดจักสองสามอัน จักอัน ประมาณ โอ้ ได้เฮ็ดห้าด้าม <laughs> มื้อนี้เฮ็ดจักห้าด้ามเนาะ ว่ายังบ่พอมัดกันอยู่ห้าด้าม เอามาแบ่งไปสี่ด้ามนะ ฟ้าตกมาแท้เด้อฝนเอ้ย มืดมาแล้วนะพุ้นเนาะ ทางบ้านห้วยทรายทางพุ้นตกจ้ะ ทางบ้านพร้าวตกแล้ว คันบ่เฮ็ดคลิปลงกะบ่มีคลิปหยังอีลงเนาะ คลิปไปไฮ่ไปสวนกะบ่ได้ไปไฮ่ <laughs> อยากเฮ็ดไม้กวาดนี่คือพี่น้องสนใจเบิ่งดีเนาะ กะอีมีเบิ่งอยู่ทางประเทศไทยเฮา กะเมื่อวานนี้มี FC ทางจังหวัด เบิ่งอยู่อุดรว่าซั่น ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ ที่เข้ามาเบิ่งป้า แล้วก็มีทางร้อยเอ็ดเนาะ เอ้ย ทาง บ่แม่นร้อยเอ็ดดอก ทางหยังก็ นครพนมซั่นดอกเนาะ เบิ่งคลิปป้า ขอบคุณขอบใจหลายๆ เด้อจ้ะ แล้วก็มีจังหวัดน่านเนาะ FC ทางจังหวัดน่านก็เบิ่ง เบิ่งแล้วก็นำไปต่อยอดเด้อจ้ะ บ้านใดมีแคม บ้านใดมีแคมก็นำไปเฮ็ดเด้อจ้ะเด้อ ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่ง ยังบ่งามเทื่อ เฮาก็เฮ็ดไว้ใช้ก่อนเนาะ คันเฮ็ดได้เฮ็ดงามเฮ็ดดีแล้วเฮาจั่งค่อยเฮ็ดขายเนาะ มืด เป็นมืดมืด ฝนสิตก อย่าฮ้องแม่แมวอะ ข้าวก็กินแล้วฮ้องหยัง บ่าย 3 กว่าๆ หนึ่งมืดปะนา เมื่อคืนปะนา มื้ออีฮอด 5 โมงเย็นแล้ว คุณแม่มาลัยอยู่ยังก็จังหวัดนะ ยังจังหวัดยังก็ศรีสะเกษบ่ นั้นก็จักไปยังน้อ เงียบจีดี บ่ได้โทรถามข่าว บางท่านเบิ่งทุกคลิป ทุกคลิป คอมเมนต์มาทุกคลิป เดี๋ยวนี้เงียบจีรี ไปอยู่บ้านใดอยู่ทางใดน้อคุณแม่ ต้องทุบๆ จักหน่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เหลืออีกอันหนึ่ง อันใหญ่ว่าดีจัง เสียกเสียหน่อย ผ่าบ่กึ่งกลาง ให้การรับชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดขอคนละหนึ่งไลค์เด้อจ้ะ อันนี้คือการเล็ม เล็มอันนั้นมันเล็มส้นมันเนาะ งามไหมจ้ะพี่น้อง ที่มันเป็นอันนั้นนี่คือป้าเอาแช่น้ำเนาะเดี๋ยวเอาไป ผึ่งไว้แล้วเดี๋ยวมันก็แห้งเนาะ เฮ็ดนำได้บ่เนาะพี่น้อง เฮ็ดนำป้าได้บ่ โอ้ยฝนดังอุดๆมาพุ่นละ ฝนตกมาพุ้นแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวป้าก็อีจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะ ให้ฝนเซาก่อนอย่างอีไลฟ์อีใหม่ ฝนเซาก็ลางเทื่อก็อีไลฟ์สดเนาะ ไลฟ์สดเฮ็ดไม้กวาด พูดคุยกับพี่กับน้องเนาะ กับ FC ผู้ที่เข้ามาเบิ่งเนาะ ให้เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ป้าคนละหนึ่งไลค์เด้อจ้ะ แล้วก็ขอบคุณขอบใจหลายๆ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็มาเบิ่งคลิปของป้าเนาะ บ่ว่าอีเบิ่งอยู่ทางใดเด้อ ก็คิดฮอดคิดถึงกันคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ <laughs> โอ้ย ฟ้าฮ้องมาแล้ว สำหรับคลิปนี้ป้าก็จบไว้เพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ป้าขอกล่าวคำว่าสวัสดี